ครับวันนี้ผม จะมาให้ดูไอ้นี่นะครับ ไอ้ Goeyuntom ปยอนะครับ มานะครับเร็วนะครับ
เกมขยะเกมขยะ
อย่างนั้นมันก็ไม่เหยียด Roblox แล้ววะ มันเหยียดทอมเจอรี่
เกมขยะเกมขยะ
ไอ้พวกชาติ
พวกชาติอารก ช่องบีดีฮอตช่องบีดีสักอย่างนี่แหละ แล้วก็ไข่ไว้เนี่ย
ไอ้พวกชาตินรกไอ้พวกชาตินรกไอ้พวกชาตินรกไอ้สัตว์ชิบหายมีมึงตกนรกไอ้
ใช่ โอเคเซนเซอร์อยู่
ไอ้สัตว์ตีไอ้สัตว์
อย่างนั้นมันก็ไม่เหยียด Roblox โอ้อะไรวะเนี่ยไอ้ Tom Jerry อะไรวะเนี่ยหน้าบ๊อบฟิตโอ้ นึกว่าแก๊งควายโรบูทมันเอาภาพมาจากแก๊งควายโรบูทแน่เลยเนี่ย สวิตเกม ด่าสวิตเกมครับ เอาไงล่ะด่าซีรีส์ที่เราดูกันเนี่ย เหยียบรถไฟนะครับเหยียบรถไฟ อ๋อ พี่เต้ป่ะวะ อะไรไม่รู้ คาปิเตอรี่นะครับเดี๋ยวคาปิเตอรี่ ด่านะครับคุณบีแบบดีนะครับกับคุณภู โอ้ พระเขมรมาเนี่ย เหยียบรถอิซูซูอะไรเนี่ยเหยียบรถแดง ก็โหไทยเขมร ไอ้บ้า ไอ้นี่มันเขมรแล้ว ไอ้ขยะเขาทำ อะไรวะเนี่ยภาพโคตรแตก รถไฟชนเขมรไทย ชน Roblox ซะด้วย นี่คือเงิน เอาขายหมดเลย ขายแม่งให้หมด ยกเว้นไอ้ Roblox นี่คือ แสดงว่ากองขยะนี่คือเงินนะดิ ฉีกเลย ขโมยซะ แล้วดูมันอวดด้วยดิ นี่คือเงิน เอาทุกอย่างมาเลย เฮ้ยแกงควายโรบูท อะไรวะเนี่ย ก็ไรเก็บขยะอะไรเนี่ย อะไรวะเนี่ย อะไรเนี่ย โอ้โห ไอ้นี่นะครับประเทศ มันไม่ใช่ประเทศดีมันคือประเทศกากครับ ส่วนอันนี้ประเทศดี เขมร 100% ละโอ้ เอารูปรอเก้ามาล้อเลยวะ โห ไม่ได้ Tom Jerry อีกแล้ว ตลาดร่างกาย อะไรวะอะไรคือตลาดร่างกายวะ ตลาดร่างกาย อะไรคือตลาดร่างกายวะเนี่ย ใช่ใช่อย่าร้อน เจอแล้วมันทอม88คุณคือริวคือแบบเม้นยาวจับเลย
I have no friends left. หลังจากที่พี่มาร์ค
ตกทะเลไปไกลละ ไอ้ Goeyuntom นะครับ ไปดูกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ โกยำทอม อีกคลิปนะครับ ผมไม่รู้จักเกมนี้นะครับเอาจริง ผมเล่นใน Roblox นะครับ ผมไม่ได้เล่นไอ้ Tom and Jerry นะครับ ผมเล่น Roblox นะครับ ถ้าแน่จริงมาด่า Roblox เฮ้ย แต่มันด่าไปแล้วนี่หว่าด่านิดเดียวเอง ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้น ไม่เป็นไร แค่นี้